ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ ผมไมค์จาก We Are the Saints ครับ วิดีโอต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ผมเผยแพร่มาสักพักแล้วครับ ผมพยายามทำให้เสร็จ และขอข้อมูลจากพระเจ้าก่อนที่จะส่งออกไป เพื่อให้แน่ใจว่าผมได้รับการยืนยันแล้วจริงๆ จริงๆ แล้วรากของข้อความนี้คือ พระเจ้ากำลังพยายามหาคำตอบว่าทำไม พระเจ้ากำลังถามว่าทำไม ทั้งๆที่พระองค์ได้ส่งผู้สื่อสารของพระองค์มาก่อนหน้าเราแล้ว บางคนในพวกเรากลับมองไม่เห็น โลกก็ไม่เห็น แต่แม้แต่คนที่อยู่ในพระกายก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน จริงๆ แล้วทั้งหมดนี้มีรากฐานมาจากหนังสือมาลาคีบทที่ 3 และ 4 และพระเจ้าทรงเปิดเผยให้ผมเห็นว่า สัญญาณของยุคสมัยตอนนี้ก็คือ เรากำลังมีชีวิตอยู่ในมาลาคีบทที่ 3 และ 4 และมันก็เป็นการเตือนใจผมขณะที่ผมอ่านมัน แต่ก็เป็นการเตือนใจด้วยว่า พระเจ้ากำลังใส่สิ่งนี้ลงในใจผมอย่างแรงกล้าว่า นี่คือข้อความที่พระองค์ต้องการให้เผยแพร่ออกไปจริงๆ และข้อความนั้นก็คือ มีผู้สื่อสารที่ถูกส่งมาแล้ว และยังคงถูกส่งมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมทางสำหรับการเสด็จมาของพระเจ้า เหมือนกับยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา มีผู้สื่อสารมากมายที่ถูกส่งออกไป และพวกเขากำลังพยายามเตรียมทาง และการเตรียมทางจริงๆ แล้ว หมายถึงการเตรียมทางในใจของพวกเขา ในใจของคุณ ในใจของผู้ที่หลงหาย ในใจของคริสตจักร หรือในใจของ แม้แต่คนที่คุณรู้ว่าเขาทุ่มเทกับพระคริสต์อย่างเต็มที่ แต่บางทีเราอาจจะหลงทางหรืออะไรก็ตาม ดังนั้นบทนี้ทั้งหมดในมาลาคีบทที่ 3 ผมขอแนะนำให้คุณลองอ่านดู และขอแนะนำให้อ่านซ้ำสัก 2-3 รอบ โดยเฉพาะมาลาคีบทที่ 3 และ 4 มีประเด็นหลักอยู่ 2-3 อย่างที่ดำเนินไปในบทนี้ ซึ่งเราก็เห็นในวันนี้ด้วย แต่สาระสำคัญของพระองค์ก็คือ พระองค์ได้ส่งผู้สื่อสารของพระองค์ออกไปแล้ว พวกเขามีหน้าที่ออกไปเตรียมการเสด็จมาของพระองค์ ทำให้ทางของคุณตรง และเตรียมทางในใจของคุณ และประเด็นสำคัญก็คือ คุณรู้ไหมว่าใครจะสามารถทนต่อสิ่งนี้ได้บ้าง ใครจะสามารถมองเห็นสิ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้บ้าง ใครจะสามารถยืนหยัดอยู่ต่อหน้าพระองค์ได้เมื่อพระองค์เสด็จมา ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ต้องการก็คือ พระองค์ต้องการให้ถ้อยคำเหล่านี้ชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ เพื่อชำระจิตใจของผู้ที่หลงหายให้บริสุทธิ์ คุณรู้ไหม ตั้งแต่พันธสัญญาเดิมไปจนถึงปลายสุดของพันธสัญญาใหม่ พระองค์ต้องการเตือนคุณว่าพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในฐานะมนุษย์เราเปลี่ยนแปลงได้ สังคมของเราเราก็เปลี่ยนแปลงได้ หัวใจของเราหันเหออกห่างจากพระเจ้า และหัวใจของเรากลับหันไปหาสิ่งที่โลกต้องการ สิ่งที่มนุษย์ต้องการ สิ่งที่ผู้คนต้องการมากขึ้น ดังนั้น พระองค์กำลังบอกว่าพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย แต่เราเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในพันธสัญญาเดิม ในหนังสือมาลาคี และแม้แต่ย้อนกลับไปไกลกว่านั้น นั่นแหละคือตัวตนของเรา นั่นคือสิ่งที่เราจะเป็น คือตัวตนของเราในตอนนี้ และนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะเป็นเมื่อเรากลับมาอีกครั้ง ดังนั้น รู้ไหม พระองค์ต้องการให้หัวใจของคุณเข้าใจสิ่งนี้จริงๆ คุณรู้ไหม ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ต้องการในตอนนี้ และสิ่งที่พระองค์จะต้องการเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา คือพระองค์ต้องการอวยพร และพระองค์ต้องการรับผู้ที่หันกลับมาหาพระองค์ ผมจะนำข้อพระคัมภีร์หลายข้อมาใส่ไว้ในคำอธิบาย เพื่อเป็นหลักฐานหรือสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงให้ผมเห็น เพื่อจะแสดงให้คุณเห็นว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสนั้นคืออะไร แต่พระองค์ต้องการให้คุณรู้ว่าถ้าหัวใจของผู้คนจะหันกลับมาหาพระองค์ พระองค์จะทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงแท้ พระองค์จะอวยพรคุณ พระองค์จะให้อภัยคุณ และพระองค์จะจัดเตรียมดินที่อุดมสมบูรณ์ให้รากของคุณสามารถเกิดผลได้ พระองค์จะทรงทำเช่นนั้นที่จริง พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงแท้ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือ เราเห็นว่าคนหยิ่งผยองกลับถูกเรียกว่าผู้ที่ได้รับพร ส่วนคนถ่อมตนกลับถูกเรียกว่าผู้ที่ถูกสาปแช่ง เรากำลังเห็นว่าความชั่วกลายเป็นความดี และความดีกลายเป็นความชั่ว นี่แหละที่เขากำลังพูดถึง เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว เขาได้พูดถึงมันในพันธสัญญาเดิม และอีกครั้งหนึ่งเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไม หรือเขากำลังลำบากใจที่จะเข้าใจว่าทำไม ในบางกรณี โดยเฉพาะในกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียน หรือผู้ติดตามพระคริสต์ พวกเขากลับมองไม่เห็นผู้ส่งสารที่ถูกส่งมาเพื่อเตรียมทาง เพื่อชำระจิตใจของคุณให้บริสุทธิ์ และเพื่อทำให้ทางเดินตรงอย่างเหมาะสม และให้หันเหออกจากทางฮาเนี่ย โลกกลับไปหาพระองค์ยังไงก็เถอะเดี๋ยวผมจะเพิ่มคำอธิบายไว้บ้าง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเนื้อหามากขึ้น ผมจะใส่คำอธิบายหรือข้อพระคัมภีร์บางข้อไว้ในส่วนคำอธิบายด้วยแล้วก็จะใส่อีเมลของผมไว้ในนั้นด้วย เผื่อว่าคุณมีคำถามหรืออยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหานี้แต่3ข้อสุดท้ายในบทที่3คุณก็รู้นี่พูดถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทำมาหลายครั้งในอดีต ซึ่งก็คือการกระทำที่สำคัญและมีความหมายอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความรักและความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทุกคน เราจะทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างผู้ที่รับใช้เราและผู้ที่ชั่วร้าย ผู้ที่ไม่รับใช้เรา และทั้งหมดนี้คุณก็รู้ นี่พูดถึงเรื่องยุคสุดท้ายทั้งนั้น ผมหมายถึงมาลาคีก็ได้ทำนายถึงการมาของยอห์นผู้ให้บัพติศมาในช่วงที่พระคริสต์ประสูติ แต่สิ่งนี้ก็เป็นคำทำนายเหมือนกัน เกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมาอีกครั้ง คุณก็รู้ และเราจำเป็นต้องเตรียมตัว เตรียมโลก เตรียมผู้คนของเรา คุณต้องทำด้วยความรัก ผมเข้าใจนะว่ามีบางคนที่ได้รับข้อความเฉพาะจากพระเจ้าที่พระองค์ขอให้พวกเขาพูด ซึ่งก็ไม่เป็นไร สำหรับผมในฐานะผู้ส่งสารของพระเจ้า ข้อความของผมเสมอมาและควรจะเป็นเสมอคือความรัก รัก รัก รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง รักพระเจ้าด้วยสุดหัวใจ สุดจิตวิญญาณ สุดความคิด และสุดกำลังของคุณ เราต้องแสดงให้ผู้คนเห็นว่าความรักของพระเจ้ามีให้กับพวกเขาอย่างแท้จริง ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร หรืออยู่ตรงไหนในชีวิต และเราต้องแสดงออกให้เห็น ดังนั้นถ้าเราไปที่ 1 ยอห์น 2 ยอห์น และ 3 ยอห์น หนังสือเหล่านี้ก็เป็นแหล่งอ้างอิงเช่นกัน โดยเฉพาะ 1 ยอห์น ผมขอแนะนำให้คุณลองอ่านดูนะครับ ผมจะใส่ไว้ในสคริปต์นี้ด้วย ผมขอแนะนำให้คุณอ่าน เพราะเขาแสดงให้เห็นจริงๆ ว่าความรักคือคำตอบที่แท้จริง นั่นแหละที่จะเปลี่ยนใจผู้คนได้ฟังนะ ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผู้เทศที่เทศในโบสถ์ทุกวัน หน้าที่ของเราคือหว่านเมล็ดพันธุ์ หน้าที่ของเราคือแต่ละ พระเจ้าทรงจัดการส่วนที่เหลือเอง พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยให้รอด พระคริสต์ทรงเป็นผู้เปลี่ยนใจพวกเขาให้หันมาหาพระองค์ พระเยซูทรงให้อภัยหมด เราไม่ได้ทำสิ่งนั้น หน้าที่เราคือให้อภัยผู้หนึ่ง ซึ่งเราทำได้ แต่เราไม่สามารถให้อภัยตัวเอง เราไม่สามารถขอให้พระคริสต์ให้อภัยเราได้ด้วยตัวเอง หรือเราไม่สามารถให้อภัยแทนพระคริสต์ได้ พระองค์ต้องเป็นผู้ทำเอง นั่นคือหน้าที่ของผม ดังนั้นเราจำเป็นต้องเตือนตัวเองว่า เวลาที่เราพูดคุยกับผู้คน ถ้าเรากำลังพูดคุยกับพวกเขาเกี่ยวกับพระเจ้า เกี่ยวกับความรอด เกี่ยวกับการกลับใจและการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างควรทำด้วยความรักสำหรับผู้ที่ถูกเรียกให้ทำสิ่งนั้น เพราะเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านจะออกผลในภายหลัง เมื่อพระเจ้าทรงทำปาฏิหาริย์ในคนนั้น นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละ ใช่ ก็ประมาณนี้แหละ พระองค์ต้องการให้เราออกไปจริงๆ และฉันก็อยากเชื่อฟังให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมขอแนะนำให้คุณอ่านข้อพระคัมภีร์ที่ผมใส่ไว้ในคำอธิบาย และถ้าคุณมีคำถามใดๆ คุณสามารถส่งอีเมลมาหาผมได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอพระเจ้าอวยพร แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ ชโลม.